โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยผมคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมา สอนคอมโบของผล ผลอะไรอะเพื่อน
บาเรียรีเวิร์ค
ผลบาเรียรีเวิร์กนี่นะคนนะ เป็นเหมือนเป็นผลอ่าไพ่ผลนักมายากลอย่างนี้หรือเปล่าว่าไหมเพื่อน
ใช่
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ มันปรับแม่งโคตรโกงทุกคนโกงจัดจัด อันนี้คือมัดเอ้ยไม่ใช่ดีเวลผมยังไม่ตันนะมันเพิ่มมาห้าสิบนะก็เป็นหก สองพันหกร้อยห้าสิบนะทุกคนต้องไปฟาร์มนะใครที่แบบเพิ่งเข้ามาอะไรต่างๆนะแต่ผมต้องเอามาเล่นก่อนคืออะไรครับมันโกงมากฮะผมไปฟาร์มมาแล้วแบบโอ้ยโกงจัดเลย แล้วก็ได้คอมโบในหัวพอดีแล้วคนแล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนได้ว่าเออมันใช้ได้จริงนะคนมันเล่นสนุกจริงนะ คลิปวิดีโอนี้แล้วก็จะมาสอนคอมโบสักสองคอมโบแล้วกันเอาเป็นคอมโบเต็มแล้วก็คอมโบแบบเอาไว้แบบสกิดสกิดนิดนึงนะ โอเคส่วนเซตผมก็จะมีหมัดกูนนะคนหรือหมัดอ่าแวมไพร์นะแล้วก็ ผลของอะไรนะผล บาเรียแล้วก็ดาบเป็นดาบของกาวิตี้นะคนแล้วก็เป็นกีตาร์บุ๊กนะกีตาร์บุ๊กนี่ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ก็เอาไปใช้ตอนเผา วี สี่ นะ แล้วก็ส่วน ไอเทมของแต่งอะไรต่างๆเนี่ยผม ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคนใช้อะไรก็ได้นะ ใครที่แบบเป็นสายแบบ ใครที่แบบผมแนะนำนะถ้าใครเล่นเผ่าไซบอร์กนะผมแนะนำเป็น อ่าพวกแบบ อันนี้ดีกว่านะเอาไว้แบบเออบางทีโดนเล่นในน้ำนะทุกคน ผมก็เล่นเผ่าปลาเนี่ยผมเล่นในน้ำได้ผมก็ใช้เป็นผ้าคลุมตาโคลิเอาไว้มองไกลเออ แล้วก็ค่าพลังนี่ผมอัพเป็นสายผลนะ ก็จะประมาณนี้นะคน โอเคก็ให้ผู้พันธพีนะก็มาเริ่มคอมโบเลยแล้วกันนะ let's go เลชช็อปบริการจำหน่ายไอดีไก่ตันราคาโคตรคุ้ม เริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาท มีไอดีมากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเผา วี ซี ไก่ตันผลคิสเนะ แล้วก็ไอดีอีกมากมาย และที่สำคัญยังมีไอดีไก่ตันหนึ่งบาท แล้วก็ศูนย์บาท นั่นก็คือรหัสที่โคตรจะถูกนั่นเอง และถ้ามาจากช่องผม แล้วก็ใส่โค้ดอากง TS ก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะครับทุกคน ใครที่สนใจไอดีไก่ตันราคาถูกแบบนี้ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคน ไปเลือกซื้อกันได้เลย โอเค แล้วก็จะเปิดด้วย skill นี้นะ ทำด้วยกดค้าง เอาไอ้เหี้ย <laughs> โอเคทุกคนเอาใหม่นะตะกี้คือ ผมกดค้างแล้วน่าจะอ่าคีย์บอร์ดมันน่าจะอันนี้นิดนึงนะทุกคน มาเอาใหม่ เนี่ยเห็นไหมปุ๊บแล้วก็ชึบ ปุ๊บนี่ตายเห็นไหมทุกคน ทุกคนคงจะตามไม่ทันเดี๋ยวผมจะขึ้นด้านข้างตรงนี้นะว่ามันกดยังไงบ้างแต่คือโคตรแรง แรงนะเนี่ยอุตส่าห์แบบเออ เวลยังไม่ตันนะทุกคนอันนี้ก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคอมโบแรกนะ สำหรับเพื่อนเพื่อนคิดว่าเต็มสิบเท่าไหร่เพื่อนคอมโบนี้
เต็มเท่าไหร่
เต็มสิบ เต็มสิบให้เท่าไหร่ เต็มสิบ
แปด
แปดนะเห็นไหมเพื่อนผมคือแบบเออเห็นไหม แปดนี่คือเยอะมากนะโอเคมาคอมโบสองต่อเลยเพื่อนมา ส่วนคอมโบสองเนี่ย อ่า อันนี้เอาไว้แบบเออ spam spam นิดนึงนะคน ไม่ใช่แบบไม่เชิงคอมโบแบบจ๋านะ เป็นแบบคอมโบแบบคอมโบสั้นประมาณนั้นทุกคนนะ เออ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน โอ้ย เออ ก็สมมติว่า skill C มันโดนแล้วกันตะเกียมันไม่รู้มันโดน อ่า skill V เออ skill C ของอันเนี้ยมันเด้งขึ้นนะทุกคน มันก็กดได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันได้เหมือนกันแต่ผมอันนี้นิดนึงนะ น่าจะพลาดเองอะผมพลาดเองไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้อยู่ เออ ก็เกือบตายเห็นไหมเนี่ย ถ้าโดนก็เกือบตายอะเออ ประมาณนั้น โอเค ก็ผมจะปล่อยเพื่อนผมไปฟาร์มนะคนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยคนนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคนนะ บ๊ายบาย